สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ พบกับเก้าพยากรณ์ ช่องที่ไม่เน้นความเชื่อ ไม่เน้นการมู แต่ต้องการให้ดูให้รับชมรับฟังด้วยความสุข ด้วยความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ดังนั้นนะครับ ฟังแล้วจะเชื่อก็ดี ไม่เชื่อก็ได้ จะทำตามคำแนะนำก็ดี จะไม่ทำตามก็ได้ สิ่งที่ควรพึ่งพามากที่สุดก็คือความรู้ความสามารถและความพยายามของตนเองนะครับ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สุดยอดราศีที่จะมีโอกาสมีลาภใหญ่ได้บ้านได้รถ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ราศีกรกฎ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีกรกฎจะเป็นช่วงเวลาที่มีโชคชะตา มีโชควาสนาที่ดี มีโชคลาภที่ดีจะเป็นราศีที่จะได้โชคได้ลาภ จะประสบผลสำเร็จ มีเงินมีทองได้อย่างรวดเร็ว ในการลงทุน ลงแรง ในการจัดการทางการเงิน ในช่วงนี้นะครับ จะได้รับผลลัพธ์ ผลประโยชน์ ผลตอบแทนที่ดี ใครที่คิดวางแผนจะมีการลงทุนในช่วงนี้ ก็สามารถจัดการวางแผนในการลงทุนได้เลยนะครับและถ้าหากได้พบเจอกับปัญหา ก็จะจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลทำให้กิน ดื่ม เที่ยว สังสรรค์ปาร์ตี้ได้ตามที่พึงพอใจ นอกจากนี้นะครับ จะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้อื่น และมีโอกาสได้รับทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองอีกด้วยที่สำคัญจะมีโอกาสมีลาภใหญ่ได้บ้านได้รถ และจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภในการเสี่ยงโชค จากยานพาหนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ไปสังเกตไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัว มีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว ก็ให้ไปดูเลขทะเบียนรถ เล่มทะเบียนรถ เลขไมล์วันเดือนปีที่ซื้อรถเลขกรมธรรม์ประกันภัย แต่สำหรับคนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว ไม่มีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว ก็ให้ไปพิจารณาเลขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะสาธารณะ รถเมล์ เรือเมล์ รถไฟ รถแท็กซี่ เป็นต้น สำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับ ถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง มาขวางกั้น มาตัดรอน ประกอบกับมีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริม สนับสนุน หนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควร ที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสำหรับในส่วนของตัวเลข ตัวเลขที่เหมาะสมในการนำไปใช้ให้เกิดความเป็นมงคล นำไปใช้ให้เกิดโชคเกิดลาภ หรือจะนำไปใช้ในการกำหนดเวลาในการนัดหมาย ใช้ในการกำหนดเวลาในการเริ่มต้นสิ่งต่างๆ เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรืออาจนำไปใช้เป็นรหัสมือถือ รหัส เอ ที เอ็ม ใช้เป็นรหัสประกอบ password ต่างๆ ซึ่งตัวเลขที่น่าสนใจ ตัวเลขที่เป็นมงคลได้แก่ตัวเลข และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นแนะนำให้บริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการหรือผู้พิการทางสายตา สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีอยากมีโชคที่ดีอยากมีดวงที่ดี แนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทานตักบาตรถือศีลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับจะสวดบทไหนก็ได้ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธามีความชื่นชอบมีความถนัดถูกใจโดนใจแต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองเช่นพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือจะเป็นคาถามหาลาภสวดให้ครบเก้าจบเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุหรือสวดหนึ่งร้อยแปดจบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติแล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาโดย หนึ่ง อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตนเทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตนและเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือเพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา สอง อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตนนอกจากนี้หากประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนามีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุมพัฒนาตนทั้งกาย วาจา ใจให้คิดดีพูดดีทำดีสะสมบุญบารมีบุญกุศลให้มากสิ่งใดก็ตามที่เป็นของเราสิ่งใดที่จะต้องได้เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมก็ย่อมได้ย่อมมีย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่สิบแต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภอยากที่จะดวงดีหรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอดและด้วยบุญกุศลที่ได้กระทำอันดีแล้วก็ขอให้เป็นเหตุปัจจัยนำพาให้ทุกท่านได้พบได้ประสบแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภสมหวังกันทุกคนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ไม่เกิดความคลาดเคลื่อน ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจในเรื่องของโชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคใหญ่ลาภใหญ่ โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆ โชคลาภแบบไม่คาดหวัง ไม่คาดฝัน ไม่ตั้งใจ หรือจะเป็นโชคลาภแบบใดๆก็ตามนอกจากจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือการได้มาซึ่งทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทอง สิ่งของมีค่ามีราคาแล้ว ยังหมายถึงสิ่งดีๆ คนดีๆ เรื่องดีๆ สถานการณ์ที่ดี โอกาสที่ดี และรวมไปถึงชื่อเสียง เกียรติยศ การเคารพนับถือ การเป็นที่รู้จัก เป็นที่ยกย่อง เป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆ ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ความก้าวหน้า การพัฒนา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้น ลึกซึ้งขึ้น การมีสุขภาพร่างกายที่ดี ที่แข็งแรง การมีมิตรภาพที่ดี มีมิตรภาพใหม่ๆ การได้รับความช่วยเหลือ การสนับสนุน ส่งเสริม ดูแล อุปถัมภ์ ค้ำชู การได้รับความรักความเมตตา ความกรุณา ได้รับความห่วงใย การใส่ใจ ความรู้สึกดีๆ จากผู้อื่น การประสบผลสำเร็จ ได้รับความสำเร็จ ได้รับผลลัพธ์ ผลประโยชน์ ผลตอบแทนที่ดี ได้รับของขวัญ ของรางวัล เงินรางวัลต่างๆ ทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ดี เกิดขึ้นกับคู่ครองคนรัก คู่รัก เกิดขึ้นกับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ดี เกิดขึ้นกับคนโดยรอบตัวรอบกายก็ดี ถ้าหากสิ่งเหล่านั้นส่งผลทำให้เรามีความสุขกาย สุขใจ สบายกาย สบายใจ อิ่มเอมใจ มีอารมณ์ที่ดี มีความรู้สึกที่ดี ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ ได้โชคได้ลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าอย่ามัวแต่หมกมุ่น ลุ่มหลง วนเวียน อยู่แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียว เพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย และอาจทำให้เราพลาดโอกาส มองไม่เห็นโอกาส สูญเสียโอกาสที่ดี สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่อยู่รอบตัวรอบกายเราไป โดยไม่รู้ตัวนะครับ